ความน่ารักของสองสาวทุกคน ปายเขาสาวมากนะ ยิ่งไปอยู่กับน้องมีย่า คือแบบยิ่งเป็นสาวเลยอะดูเป็น เอ่อ พี่กับน้องดูเป็นสาวทั้งสองสาวอะดูท่าวิ่งดูอะไรอย่างเงี้ย เนอะน่ารักมากแล้วเอ็นดูคุณคุณพีทเขาเอาเสื้อมาแลกกันกับน้องปาย ปายก็เอาเสื้อน้องแลกกับคุณพีทก็น่ารักจริงๆครอบครัวนี้น่ารักมาก น่ารักกับน้องเราเอ็นดูอ่ะอืมเอ็นดูมันเป็นมิตรภาพที่แบบ ที่น่ารักแล้ว คือปายก็พาชวนเต้นยายแลมด้วยไง เออ เอ็นดูลูกสาวเขาระดับอินเตอร์ลูกเขาเต้นเขาร้องเพลงอินเตอร์เต้นระดับอินเตอร์หนูพาน้องเต้นยายแลมอ่ะไม่ใช่ธนดลเหรอลูก อืม หนูพาน้องเต้นยายแลม เขาไม่ใช่ธนดลน่ะ จะ เต้นยังไงก็ได้ตามใจคุณน้องไปเต้นหรอก หรือเปล่า เอ็นดูน่ารัก
หนูอยากเต้นหนูจะเต้นเพลงอะไร คุณพระคุณเจ้า ยายแหลมไง ยายแหลมไงมันฮิตมากลูก เออ ยายแหลมของลำไยไง
ไหนๆขอดูหน้าคนที่ยายแหลมยายโอ้ขอโทษขอโทษ
ยายแหลมยายลูกยายไม่ใช่ยายยาย
มันร้อนมันตุ่ม
จะดีเหรอพี่ปายสอนหนูให้ใครก็เต้นปายสอนหนูเลย การที่คุณไปทำอย่างนี้
มาพี่สอนเอง
น่ะพี่ไป
น้องใช่ไหมคะ ยายยายอะไรนะครับยายอะไรนะ
ยายแหลมยาย
ยายแหลม
ยายแหลมโอเค
โอ้มันยากนะ
เอาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะ ยายแหลมก็มา
เออ
โอ้เขาขากันแทบตายโอ้โห
โอ้โหแย่ มิย่ามิย่าสู้มันไม่รู้มิย่าทำได้ อยู่บ้านนี่แบบ
เพลงนี้ฮิตเพลงนี้ฮิต
มิย่าเสร็จแล้วมิ
เพลงนี้ฮิตจริง
มิย่าต้องให้พี่พี่ไปไปเต้นเพลงที่หนูเต้นด้วย
กางแขนออก
อ้าวกางแขนออกแล้วนะคะอ้าว
ขึ้นมา
อ่า
เอองี้งี้งี้แล้วก็เราจะไปตึ้งตึ้ง
เออ เออ
ป๊าก่อนเลย ลองป๊าป๊าอย่าดู
สู้ค่ะ
เพลงมา เอาเพลงตัวไหนอ่ะ
เอาเพลง
เอาเพลงใครอ่ะ ไอเอาเพลงอะไรอ่ะมันร้อนมันต้มมันเก็บมันต้มมันต้มมันไฟฮะเอิญอายเดี๋ยวดู
ยามเธอมีแหง
ไอ้เล่มไม่เกินไม่ผิดหรอก
มันคนละเพลงแล้วนะ
เอาเพลงเอิญอายเดี๋ยว
เปลี่ยนเอาสรุปสรุปเอาเอิญไอเนเดอร์ป่ะ
หนูยังเป็นใส่บาตร
เอิญไอเนเดอร์ ใครเป็นคนกดเพลง
มา
เอิร์นไอเนเดอร์
อ่ะเอาพร้อมยัง
ไม่เธอต้องเอาช่วง TikTok ในโซโล่สิ เอิร์นไอเนเดอร์ เอิร์นไอเนเดอร์
อุ้ยได้ได้
TikTok อยู่ไหน
ตาทิมตาโอเค นั่นเขาเปิดแล้ว พี่ดังได้อีกเปล่า
ไม่ได้ยินได้ค่ะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินตึ้งตึ้งอยู่ไหน
ขอดังๆขอดังๆ
ตายแล้ว
ย่าย่าหน้าไม่ได้หน้าไม่มัน
สงสัยงานอ๋อพี่เอามาพรุ่งนี้ใช่ไหมหนูก็จะบอกว่าเดี๋ยวงานบุรีรัมย์เดี๋ยวเตรียมลำโพงมา
ใช่
ไอ้ยา
ใช่ เดี๋ยวจะ list เพลงให้เต้นไปเลย
เอ็กซ์ แอล
ไซส์ M ก็ได้ค่ะ M หรือ S ไม่รู้อ่ะ
เอเนจีเหนื่อยแล้ว
ใช่บูธค่ะ บูธค่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคค่ะ ไป
ไม่เอาไหมไหม
โอ้ยคอเลย
เดี๋ยวพี่จะให้สัญญาณ มันต้องออกมาจากโทรศัพท์หรือเปล่าลูก เฮ้ยเฮ้ย Let's go
ไปไปไป
ไป ไป กาเทน ขึ้น โยก ไป เอาไปใส่
เอาเพลงไหมคะ
เดี๋ยวมันเต้นยากเต้นเอวไม่เป็น
เดี๋ยวหนูสอนเอวไอ้ยา
มาเร็วมิยาสอนเอว
ไปต้องได้แล้วนะเต้นยังไงนะ ไหนเพลงอยู่ไหนอะอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้โหเพลงยายแรมเหรอ ไม่กล้าเต้นเลยอ่ะ
เอาเพลงที่โรเตอร์เกลียดอ่ะมิยา
Ambulance
โรเตอร์เกลียด อันนี้มันต้องเปิดใจแล้ว
ไม่ลงโรเตอร์ถามใครมิยาได้ลง โอ้ยมิยา
พี่เป็นไงไม่ค่อยดีเลย
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเอว
เออ
เอว ยากแล้วไปไปครับ แตกต่าง
เออ ตอนนี้ทุกคนมาลุ้นนะคะว่า
นี่นี่
เออ
แถวแล้วตอนนี้เอเนจีแถวแล้วไม่เป็นแน่นอน เข้าทางเลย
เข้าทางเลย
โอ้ my god คราวที่แล้วน้องมิยาสู้พี่ไปไปคราวนี้พี่ไปไปต้องสู้น้องมิยา
เออ
เหนื่อยนะ
ตายแล้ว
ยังไงต่อยังไงต่อ
ถ้าไม่เกรงใจทรงผมจะไปเต้นด้วยแล้วนะ เล่นเล่น
นี่
เอาถึงแค่นี้พอ ได้ มันเป็นยังไงนะ
พี่ปอนอยู่แต่พี่แต่พี่ปอนบอกว่าพี่ขอบาย
เดี๋ยวพี่จะกินท่านี้แหละ
ลุ้นมาก
ท่าเดียว พี่ไม่กินท่าอื่นเลยพี่จะกินท่านี้แหละ
ใครมีถือใครก็ได้ถือให้
ไม่ได้เฮ้ยมันจะได้ยินเสียงไหมอะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าพี่ปังปอนไม่อยู่แต่พี่ปังปอนบอกว่าพี่ขอบายนะคะทุกคน
ดูดีไปไปสู้น้องเลยปะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใครต้องเลื่อนอ่ะใครเลื่อนนะใครเลื่อน
เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
โอ้
เอาพี่
ไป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 
มันผิดมันผิดมันผิดอันนี้ เราเลยเราเลยก๊อปปี้ไม่ได้นี่เราต้องเป็นอันนี้
อ๋อเรา
ทุก
นี้โอเค
ทุกคนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะคะที่เข้ามาร่วมดูไลฟ์นะคะถ้าเกิดว่ามิย่าไปไปลงนะคะจะต้องกดแล้วก็ repost กด fav หัวใจนะคะคอมเมนต์ให้น้องด้วยนะคะ โอ้โห Energy นะคะน้องมาเช้ามากเมื่อเช้า โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้
สภาพนักแข่งหลุดหมดเลย ไม่เท่แล้วเลย
เอเนจีเริ่มหมดละ
เราไปนอนกันค่ะ
ตัวเอง มีเตอร์โทรมาตามแล้ว
ว้ายพีเตอร์ลงมาตามแล้วนะคะทุกคน
ถ้าจะโทรมาตามแปลว่า
โอ้ยดูนะคะ
แปลว่าหนูตาย
ต้องลองมาดูก่อนก็ได้
คือเหมือนทีมฟุตบอลที่เขาเอ่อ ที่เขาอะไรนะเขาเรียกเปลี่ยนเสื้อกันอ่ะ ใช่ค่ะทำเหมือนทำเหมือนทีมฟุตบอลนะคะพี่พีท ทำทำเหมือนทีมฟุตบอลนะคะที่เขาแลกเสื้อกันนะคะ
ได้ได้ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับคุณแม่นม
ท่านขอบคุณค่ะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
แม่นม
อุ้ยตาย ที่รักโทรศัพท์คุณคุณมาโทรศัพท์เขาเลย
ใช่ ล่าสุดเขาเรียกฉันเป็นอ้าวเนี่ย
ว้า
เตเดงเตเดงเติงเติงเติง
ไม่ถามเขาว่ากล้าใส่หรือเปล่า
ใส่ได้ตลอด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรอถามว่าพี่ปายจะใส่หรือเปล่า
ได้ ใส่นอนพอใส่นอนพอ
เอาไว้
ใส่นอน
ใส่นอนพอ เดี๋ยวใส่มาเลยครับพรุ่งนี้
เสื้อใหม่เสื้อใหม่สวย Energy มาจากไหน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Energy มาจากสวัสดีค่ะยายแลมยายแลมยายแลมค่ะ ไปค่ะ ยายเด็ก bye bye see you นะคะ bye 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 กลับบ้านดีๆนะ